ฟังเพลงชิลๆช้าๆสบายๆอยู่ข้างหน้าต่างอากาศเย็นมันเริ่มหนาวๆแต่เมฆยังขาวช่างน่าประหลาด เหมือนยังอยู่ในฝันทั้งที่จริงๆยังฟ้าสว่างเอาคำหยาบที่เหยียดที่เหยียบเราหยิบออกหัวทุกสิ่งทุกอย่างธรรมชาติไม่แค่ป่าไม้ยังมีภูเขายังมีทะเลวันพรุ่งนี้จะเป็นยังไงไม่มีใครทราบแค่คาดคะเน ปัญหาประเดประดังเข้ามาซัดขพับแล้วเซถ้ายังโอเคอย่าหยุดชะงักเหมือนน้ำที่ไหลเมื่อตอนเราเท ท้องฟ้าวันนี้สีเทาพรมลมเบาๆที่เย็นสบายใบไม้เริ่มไหวนิดนิดมีแสงอาทิตย์กระทบกายกวาดสายตามองไปทุกทิศไม่ต้องไปคิดให้มากมายแสงแดดอบอุ่นในตอนเช้าแล้วก็ฟ้าสีขาวในตอนบ่าย สายน้ำก็ไหลผ่านตามแม่น้ำผ่านลำคลองนกโผบินมองดินทรายพร้อมกับเขียนรามตามทำนอง ต้นไม้ที่สูงใหญ่นั่นมันไม่ใช่การจำลองป่าไม้ธรรมชาติมีค่าให้มองหนึ่งทองคำ มอง ดูฝูงนกดูฝูงปลาพอพูดพร่ำพรรณนาดูพฤกษางดงามตาดั่งภมรที่ดมดมดมดอกหอมอยู่บนดอยแดดก็ดีดังที่บอกบ้างก็หนาวแล้วมีหมอกเมื่อชีวิตเราจนตรอกยังมีคนให้คอยปลอบเครียดเรื่องเรียนเรื่องข้อสอบหัวมันตันโนคำตอบสูดความท้อไว้ในปอดอย่าเพิ่งเครียดอย่าเพิ่งจอดและเมื่อวันนั้นมาถึงให้ความสำเร็จเป็นคำตอบฟังเพลงชิลๆช้าๆสบายๆอยู่ข้างหน้าต่างอากาศเย็นมันเริ่มหนาวๆแต่เมฆยังขาวช่างน่าประหลาด เหมือนยังอยู่ในฝันทั้งที่จริงๆยังฟ้าสว่างเอาคำหยาบที่เหยียดที่เหยียบเราหยิบออกหัวทุกสิ่งทุกอย่างธรรมชาติไม่แค่ป่าไม้ยังมีภูเขายังมีทะเลวันพรุ่งนี้จะเป็นยังไงไม่มีใครทราบแค่คาดคะเน ปัญหาประเดประดังเข้ามาซัดขพับแล้วเซถ้ายังโอเคอย่าหยุดชะงักเหมือนน้ำที่ไหลเมื่อตอนเราเทถ้าเราเหนื่อยก็ต้องหยุดพัก ก่อน พักผ่อนแต่อย่าชะงักเพราะถ้าสักพักจะมักหย่อน ตาเริ่มล้าปวดหัวเยอะๆต้องพาราสติไม่ค่อยจะอยู่กับตัวความคิดพุ่งไกลแบบนาซาผิดพลาดก็พลาดไปเพราะว่าคนเราก็ต่างพลาดฝนตกที่หน้าต่างไม่ใช่ของดูไว้ต่างหน้าอย่าไปฟังคำคนที่คมขาดอย่างปากว่ารอตัวก่อนแล้วค่อยจะทำหรืออยากจะทำในชาติหน้าไม่มีคำว่าสายขอแค่ซักซ้อมสม่ำเสมอเรามีสมองไม่ต้องสับสนนี่คือวิธีผมนำเสนอเราเหมือนกับสายน้ำเส้นทางซับซ้อนฉวัดเฉวียนแค่มีความสุขกับสิ่งสิ่งนั้นแล้วในสักวันไฟจะเสถียร เพราะว่าชีวิตคนเรานั้นมันก็เหมือนกับธรรมชาติต้นไม้ใบหญ้าไม่มีต้นเดียวบางต้นอยู่สูงเทียบคันธรรมาสน์ก่อนที่มันจะเติบโตมันก็ต้องใช้เวลามากรีบลงมือทำก่อนมันจะสายก่อนที่คุณจะชราฟังเพลงชิลๆช้าๆสบายๆอยู่ข้างหน้าต่างอากาศเย็นมันเริ่มหนาวๆแต่เมฆยังขาวช่างงามละลาน
ภาพ
เหมือนยังอยู่ในฝันทั้งที่จริงๆยังฟ้าสว่างเอาคำหยาบที่เหยียดที่เหยียบเรายิ้มออกหัวทุกสิ่งทุกอย่างธรรมชาติไม่แค่ป่าไม้ยังมีภูเขายังมีทะเลวันพรุ่งนี้จะเป็นยังไงไม่มีใครทราบแค่คาดคะเน ปัญหาประเดประดังเข้ามาซัดขาพับแล้วเซถ้ายังโอเคอย่าหยุดชะงักเหมือนน้ำที่ไหลเมื่อตอนเราเท